สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า จะมาต้ม ต้มหมู ต้มกระดูกหมู ทำน้ำข้าวต้มกินกับข้าว ย่าก็จะเอาน้ำใส่ข้าวไปเลย ย่าก็จะใส่ มีรากผักชี ย่าก็จะใส่รากผักชีไปเลย แล้วก็มีน้ำตาลกรวด ย่าก็จะใส่น้ำตาลหน่อย ปรุงน้ำให้อร่อย แล้วก็คดข้าวมาใส่เลยอ่ะ แล้วก็มีผัก ย่าว่าอยากกินผักก็ใส่ผักเนี้ย นะ อยากกินผักเราก็ใส่ผัก ต้มแบบ ต้ม ต้มแบบต้มจืดนะ แต่ว่า จะไม่ใส่อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวย่าปิดประตูก่อน อ๋อ เดี๋ยวย่าเอาน้ำปลาก่อน ย่าเอาน้ำปลาออกมาแล้ว แล้วก็จะใส่หมูเลย ใส่หมูก่อน ลืมใส่หมูก่อนเนาะ เนี่ย ใส่หมูก่อนแล้วย่าก็จะนั่งกินข้าวตรงเนี้ย อืม ไม่มีกับข้าว ใส่หมูเพื่อให้เปื่อยก่อน อืม หมูเยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวคดข้าวมาเราก็ตักน้ำราดเลยไง อันนี้ ทีนี้เราก็ รอเดือด ใส่น้ำปลาหน่อย น้ำปลาอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดไง ใส่น้ำปลาสักสอง สองช้อนพี ไม่เอาเค็มเยอะไง จะทำเป็นน้ำข้าวต้มพอละ เดี๋ยวไม่เค็มเราค่อยใส่ เดี๋ยวเราก็ช้อนฟองเอา อืม ช้อนฟองเอาใส่ชูรสหน่อย เพราะย่าติดชูรสไง อืม ใส่ชูรสหน่อย อืม น้ำกระดูกหมูมันก็หวานอยู่แล้วอ่ะ อืม ทีนี้ย่าก็จะปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ เอาฝาหม้อนี่แหละ ฝามันยังหาไม่เจอย่าก็ต้องเอาฝาหม้อนี่แหละ อืม ย่าก็น้ำเดือดแล้ว อืม น้ำเดือดแล้วกระดูกหมู เดือดแล้วย่าเอาคดข้าวมาแล้ว เดี๋ยวย่าจะกินข้าวเนี่ย อืม เดี๋ยวย่าจะกินข้าวแล้ว น้ำเดือด อืมหอม ยังไม่ได้ชิมเลย ใส่น้ำอีกหน่อยดีกว่า เมื่อกี้น้ำล้นหมดเลยอ่ะ ย่าปิดฝาน้ำเขาก็เลยล้น อันเนี้ยเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆไง ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใส่น้ำปลาหน่อยดิ เอาเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนว่าเป็นไง แล้วค่อยใส่ อืม ใส่น้ำปลาอีกหน่อย จืดมา ทีนี้ถ้าอยากกินผักเราก็ใส่ผักไป อืม ย่าก็ว่าจะหั่นผักไว้หน่อย ยังไม่ได้หั่นผัก เดี๋ยวตุ๋นไปอีกหน่อย อืม เดี๋ยวหั่นผัก แต่ย่าก็คงต้องกินผักแก้มด้วยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาน้ำปลาเก็บหน่อย เพราะว่าย่าชอบกินผัก อันนี้ผักกวางตุ้ง ย่าซื้อมาเนี้ย เพราะว่าที่ย่าปลูกไว้ยังไม่โต หั่นหน่อยก่อน หั่นผักกวางตุ้งก่อน กำอันนี้สิบบาท ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ก็แพงกว่าเก่าอ่ะ ธรรมดาเก่ามันห้าบาทเองกำหนึ่ง แต่อันเนี้ยเป็นสิบบาท ขึ้น เหมือนขึ้นเท่าตัว แต่ว่าผักอ่ะ มันก็ มันก็ได้เยอะอยู่ มันก็ไม่ได้น้อยหรอก แต่ว่า แต่ธรรมดามันห้าบาทเอง กำละ ถ้าย่าไปตลาดปากน้ำนะ มันก็จะกำ กำหนึ่งยี่สิบ แต่ว่าสามกำเขาเอาห้าสิบปากน้ำอ่ะ ตลาดปากน้ำ อืม เขาจะไม่เอาแพง อืม หัวมันเนี่ยอร่อย ย่าก็จะเอาหมดน่ะ ไม่ทิ้งอ่ะ อืม อันเนี้ยสิบบาทเนี่ย เนี่ยสิบบาท อืม แต่ต้มอร่อยแล้ว คดข้าวมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวว่าจะกินข้าวด้วย อืม คดข้าวมาแล้ว อืม รสชาติดีแล้ว รสชาติกลมกล่อมแล้ว อืม น้ำใสโจ๊กเลยอ่ะ ย่าไม่ได้ใส่สำเกลือหรอก เพราะว่าย่าจะทำเป็นข้าวต้ม เป็นน้ำซุปเฉยๆ เป็นน้ำซุป อืม ก็คือต้มน้ำซุป กระดูกหมู ต้มน้ำซุปกระดูกหมูกินกับข้าว ทำเป็นข้าวต้มเลย อืม อร่อยเลยอ่ะ เราก็ไอ้น่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อย เมื่อกี้โอ้โห น้ำ น้ำล้นน่ะ เพราะว่าย่าปิดฝาไว้ไง นี่ต้องเปิดฝาไว้ตลอด น้ำล้น น้ำล้นนะหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวย่าจะกินข้าวแล้ว ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรกิน ไม่ตื่นเช้าหรอกตื่นเที่ยงอ่ะย่า ตื่นเช้า ตื่นมาไม่มีอะไรกิน อืม ย่าก็จะกินข้าวแล้ว คงจะเปื่อยแล้ว เคี่ยวมานานแล้วอยู่เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวใส่น้ำไปเลย ใส่ใน ในชามเป็นข้าวต้มไปเลย ย่าไม่ได้เคี่ยวข้าว เดี๋ยวจะได้เติมน้ำใหม่ อืม ใส่
ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ครบ อืม เดี๋ยวเติมน้ำอีกหน่อย เติมน้ำไว้ คงต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อยละ มาเติมน้ำลงไป
นี่ นี่นะ ถ้าเติมแก๊สช่วยก่อน
เดี๋ยวให้ไอ้ขุนออก แก๊สหมดไง พอแก๊สระเบิดแล้วก็แก๊สหมดอีก ก็ต้องเติมแก๊ส อืม กินข้าวก่อน อืม อืม ซดน้ำ ซดน้ำแบบน้ำโจ๊กๆอ่ะ กินข้าวเนี่ย เดี๋ยวเอาผักใส่หน่อยดีกว่า ย่าอยากกินผัก อืม เอาผักใส่หน่อย แล้วก็กินกับผัก อืม เดี๋ยวช้อนกินคนเดียวเลยผักอ่ะ เพราะว่าเขาจะไม่กินผักกัน อืม ชิมอีกรอบไหม เป็นไง อืม อร่อยเหมือนเดิมเลย ใส่น้ำตาลกรวดนี่อร่อยอะ อร่อยกว่าน้ำตาลอื่น น้ำตาลที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวอะ อืม มันทำให้อร่อย อืม กินก่อน โหร้อน ไม่ได้พัดลมออกมา อืม อร่อยมากเลย พอใส่น้ำเป็นน้ำข้าวต้มอ่ะ อร่อย อร่อยเลยอ่ะ อร่อยเยอะ อืม อืม รสมันกลมกล่อมอ่ะ หมูว่าพอดีเลยอ่ะเคี่ยวพอดีแล้ว กระดูกหมู วันนี้อับไปที่เล็กๆอ่ะ เลาะเอาเนื้อออกให้หลานเขาด้วยเขาจะไม่กินกระดูกถ้ามีกระดูกเขาไม่กินแล้วนี่ก็จะสั่งข้าวกิน สั่งมาส่งอ่ะข้าวกับข้าวมันแพง กล่องนึงก็เกือบร้อยบาทอ่ะแล้วข้าวหน่อยเดียวเอง อืม ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อร่อยมาก ตื่นมากับข้าวก็ไม่มีอะไรกินแต่ย่ากิน มันย่าซื้อแตงไทยมาไว้ไง ย่ากินแตงไทยแล้วก็กินยาไปแล้วงั้นนี้ก็ทำกับข้าวเลยพอกินไปคำสองคำอะไรลองท้องคำสองคำแล้วย่าก็กินข้าว อืมเอาผักขึ้นหน่อย อืมใส่ถ้วยนี้กว่าผัก ลวกไว้เฉย อืม อืมผักน่ากินมากค่ะ อืมติดเนื้ออีก เอาผักไว้เดี๋ยวหลานเขาไม่กินอีกเห็นผักแล้วเขาก็ไม่กินละ ไม่ใส่อะไรละใส่ไม่ได้ละเดี๋ยวเขาไม่กิน เพราะเดี๋ยวต้องเปลืองตังค์ซื้อ ซื้อของอีก สั่งเซเว่นทีหนึ่งอ่ะ ต้องสั่งเป็นร้อยอ่ะถ้าไม่สั่งเป็นร้อย เขาก็ไม่มาให้เรา อืม แต่ถ้าเราสั่งข้าวข้าวกล่อง ก็คือกล่องเจ็ดห้าบาทค่าส่งค่าอะไรด้วยอ่ะเขาคิดค่าส่งไปในในรวมติดตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วกับข้าวมันก็ไม่ค่อยเยอะบางร้านก็ทำไม่อร่อย อืม ก็เลย ซื้อของที่ติดไว้ก็ต้มแบบเนี้ยร้อนๆอ่ะอืมต้มกินร้อนๆมันก็อร่อยอ่ะ อืม เอาผักมา ต้มกินร้อนๆก็อร่อย กินแค่เนี้ยก็อร่อยแล้วอ่ะอร่อยเลยอ่ะอร่อยมาก อืมมากินข้าวด้วยกันจ้าเพื่อนๆอืม อืม เอาน้ำซุปน้ำหน่อย อืมอร่อย อร่อยเยอะ เหมือนเรากิน กินเอ็มเคกินชาบูอ่ะแต่อันนี้มันต้มน้ำใส อืม อืมอร่อยมากค่ะ คงต้องตุ๋นอย่างเงี้ยไปสักพัก พอน้ำแห้งแล้วก็เติม เพราะว่ากระดูกยังไม่ค่อยไม่ค่อยเปื่อยจัด แต่กระดูกเขาหวานมากเลยนะ เพราะมันเป็นกระดูกอ่อนเป็นเอ็นนิดๆน่ะอืมอร่อยมาก มักนี่ย่าต้มแบบนี้กินหลายครั้งละ ติดใจย่าว่ามัน มันร้อนๆแล้วมันน่ากินไงตักแล้วกินเลยแล้วมันอร่อย อืม อืม อร่อย น้ำคล่องคอซดน้ำมันอร่อย เดี๋ยวเรียกลูกสาวมากินเขาไม่กินพร้อมเพราะว่าเขาไม่ออกกล้อง เพราะลูกสาวหยุดงาน ห้าวัน เพราะว่ามันเป็นข้าวพรรษาไง ห้าวันรวดเลยอ่ะมันจะทำวันจันทร์เลยวันนี้วันวันศุกร์ ทำงาน หยุดงานเยอะ วันหยุดเยอะไง หลานก็หยุดห้าวันเหมือนกันโรงเรียน อืม อืมกระดูกยังก๊อบก๊อบอ่ะ มันไม่ใช่กระดูกเราเป็นเอ็นเนื้อเอ็นอ่ะ แล้วมันทำให้เนื้อหวาน อร่อยมาก แต่ถ้าเขาไม่กินกับย่าย่ากินคนเดียวอ่ะ อืมย่าก็นั่งกินอย่างเงี้ยคนเดียวอยู่แล้วทุกวัน อืม เดี๋ยวย่าดูก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเพราะย่ากินเร็วไม่ได้ไง อืม ว่า เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป เพื่อนๆดูไม่ไหว ก็ย่าก็คงจะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวย่ากินต่อ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ